ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานวัดนาทวี ซักซ้อมการปฏิบัติหน้าที่งานรัฐพิธีและศาสนพิธีทั่วไป ร่วมรับร่างนายอาสิทธิ์พิทักษ์คุมพล จุฬาราชมนตรีคนที่ สิบแปด แห่งราชอาณาจักรไทย พิธีพระราชทานดินฝังศพ และพิธีเชิญพวงมาลาพระราชทาน จัดโครงการสงขลาสมาร์ท กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาตลาดริมน้ำคลองแดน ร่วมประชุมกรมการจังหวัดประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมการจัดพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานวัดในวัง จัดพิธีเปิดตัวตลาดบก ตลาดริมน้ำคลองแดน หนึ่งในกิจกรรม สิบ ตลาดบก หก ตลาดน้ำ สืบสานวัฒนธรรมไทย ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีสมโภชผ้าห่มองค์เจดีย์หลวงบนยอดเขาตังกวน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่งปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ เก้า ร่วมพิธีห่มผ้าองค์เจดีย์หลวงเขาตังกวน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมโครงการพัฒนาเมืองสงขลาเพื่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม มิติทางวัฒนธรรมสังคมและเศรษฐกิจ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเทโว เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีชักพระลากพ่อแก่ กิจกรรมการตักบาตรเทโว เนื่องในเทศกาลออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมงานประเพณีลากพระและตักบาตรเทโว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโครงการสืบสานประเพณีลากพระจังหวัดสงขลาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม กิจกรรมการให้บริการ รับคำร้องขออนุญาตให้ประกอบกิจการร้านเกม ร้านคาราโอเกะ จำนวน ห้า ร้าน การจัดเก็บค่าธรรมเนียมใบอนุญาตประกอบกิจการตามพรบภาพยนตร์และวีดิทัศน์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท สี่ การประชุมภายในและการประชุมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ การประชุมภายในจำนวน ห้า ครั้ง การประชุมร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ จำนวน เก้า ครั้ง